They'll understand you soon, it won't be long. Keep on, keep running.
แทนความคิดถึงและห่วงใย หัวใจที่มี ป้าบเหลดบ้านวันนี้ดูดิจะได้ของอะไรบ้าง
เอ้า คุณน้ำ stream เลย
นะผมอัดอยู่เนี่ย
เรียบร้อย
มา
แล้วไงต่อ
ลุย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 
อ๋อเข้างี้
ระวังระวัง
ไปไป
ดูไม้ก่อน
บ้าน
โอ้โหเฮียอะไรเนี่ย
นี่ว่าแล้ว
นี่ไง
บอกว่าดู
เรียบร้อย แตกด้วยเลย
มันฝังหาไม่เจอ
ฝั่งมันดูได้กดคลิกขวาดูมันจะมีดินนูนๆวิ่งดูอยู่เมื่อกี้เนี้ยเรียบร้อยเลย
ชีวิตของเราไม่เปลี่ยนเฮ้ยเกิดบ้านพอดีเลยว่ะเย็ดเข้โก้อยู่บ้านปะ
แตกสาม เอ้ย
ไม่น่ารีบเลยอ้ำบอกว่าจะดูไม้ให้
โก้อยู่บ้านปะ
เหี้ย
อะไรกำลังเข้า
อ๋อ
แตกสามเลยอ่ะ
ไปเดี๋ยวไปด้วยกันปะ
โอ้บอกว่ากำลังดูไม้ให้เรียบร้อย กูแม่งเกิดไกลแล้วนี่ C1
ผมเข้ามาในรูเลี้ยวขวาได้2
โก้มา
ก้าวไอ้เหี้ยคุณอ้ำเหยียบไม้กูแตกด้วยเลย
ก็บอกว่าจะดูไม้ให้จะดูไม้ให้วิ่งนำหน้าเลยตึม
คือดอกไม้ช่อหนึ่ง
อ้ำมีเก็บหมา
ไอ้อ้ำอีกแล้ว
แทนความคิดถึงและ
มีใครรอดไหมอะ
หัวใจที่มี
รอดอะไรล่ะมันก็ออกกันอยู่จุกกันอยู่ตรงทางเข้าเนี่ยคุณไปเหยียบไม้ขวามือนิดเดียวมันก็แตกหมด5ตัวดิ
เธอ ไปกับตัวเธอ เดี๋ยวถึงวันที่
จาก 1,700จาก1,700เหลือ 1,300อ่ะ
อยากไปเลทเขาไปแจกของเขาไอ้เหี้ย
จาก1,700เหลือ 1,300แล้วอ่ะต้อนนี้ตีเราอ่ะ
นี ความรักของเราจะเปลี่ยน สนามบินฝั่งตรงข้ามตรงไหนวะ
ซื้อบื้อจริงๆไอ้เหี้ย
โก้มาดินี่หน้าบ้านเลย
ช่วย
มันตายโก้
มันมีสามคนมันตายสี่คน
เปิดยังไง
ตายไปคนนึง
เปิดยังไงพี่ก็ไม่มีพี่ไปกระโดดออกไม่ได้
เรียบร้อยเรียบร้อย
อาร์ตอะ
มาดิ
อาร์ตเยน้อย ยังไงเยอะแล้ว เก็บเอาโยนมา ไอ้เหี้ยแม่งล็อกไอ้สัตว์ ขึ้นไปเอาของไม่ได้
ใช่ใช่มาล็อก เดี๋ยวผมไปดูไอ้นี่ก่อนอยู่บ้านมาแล้ว
ผมว่ามันต้องขึ้นมาเก็บศพ กูหลังบันไดได้ปะ
อืมหนักมึงนะ ถ้าไปใกล้ผมจะบอก
แต่มุมมันดีมากเลยนะตึกเนี้ยกูว่าแล้วตึกนี้ไม่งต้อง
เฮ้ยบ้านมันยังไม่ได้ซ่อมบ้านมันยังไม่ได้ซ่อม
มึงวิ่งขึ้นไปเนินนี่มันอะ
พี่ขึ้นกันมาแล้วขึ้นกันมาแล้ว3 คนเลยขึ้นกันมาหมดเลย
บ้านมันยังไม่ได้ซ่อม
ไอ้ รอบบ้านไม่มีระเบิดใช่ปะ
ไม่มีมันแต่อยู่รอบในอ่ะผมเช็คไม่เป็นนะดิ
ตีตรงไหนวะอาร์ตบอกพี่หน่อย
ข้างหลังข้างหลังตรงไปเลยพี่
ออกมาดิออกมาดิฮัลโหล คนในบ้านนะฮัลโหลออกมาดิ
เนี่ยสุดกำแพงนั่นน่ะมันจะมีรู
ออกมาดิ โอ๊ยเหี้ยกูโดนระเบิด
นี่ก็ตรงนี้พี่
ตรงไหนอะ
นั่นแหละตรงเนี้ยแดงๆเนี่ย
ไหนวะ
กล่องแดงๆเห็นกล่องพี่ปะกล่องขาวปะไม่เห็นใช่ปะ
เอาเจอระเบิด
อ๋อเออแดงเห็น
เออนั่นแหละ ลองเดินไปดิ
พี่ออกไปไกลๆออกไปไกลเอาปืนผมไปด้วย
อ่า
ออกไปหลบไปหลบไป
มีปะ อันนึงพี่ไปเช็คก่อนว่ามันเป็นของหรือว่าอะไร
ของเปล่า
เออเป็นของเป็นของ
เอา นี่ก็ว่าทำไมไม่ระเบิด
แกเอาไปอ๋อพวกศพไอ้นี่แน่เลยศพไอ้จอนแน่เลย เดี๋ยว
ไปต่อพี่เดินต่อ เราจะตายไปด้วยกันพี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำไมผมไม่เห็นชื่อใครแถวบ้านมันเลยว่าตรงโบสถ์เนี่ย
เสียงที่เหรอ ไม่อยู่ด้านหลังนึง
ชื่อแม่งไม่ขึ้นเลยอ่ะ
เอาลูกกระสุนลูกซองมาได้ปะเดี๋ยวขับรถกลับไปเอามาให้รถคันนั้นน่ะจอดตรงไหนอะ
ของหมดเลย
ปืนลูกซองกับกระสุนลูกซองอยู่ที่ผมนิดนึงอ่ะ
เอามาเก็บของตรงนี้หน่อยพี่เก็บไม่ได้แล้ว
ชื่อมันควรจะเห็นไกลไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ยแม่งนี่อยู่ใกล้บ้านมันมากแล้วยังไม่เห็นชื่อมันเลย
นี่เหรอ เออเนี่ยศพผมเนี่ย ใช่ป่าวะศพใครวะใส่หน้ากาก
เอาเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ศพผม ใครก็ไม่รู้ เนี่ยผมโดนน่ะเห็นป่ะเห็นป่ะตรงนู้นน่ะโคตรไกลเลยอ่ะเห็นป่ะ อุ้ยเหี้ย
อ๋อ
โดนอะไร
เย้แม่
กี่คนน่ะตายกี่คน
ตายสอง
เลย ตายสอง
โดนอะไรอะระเบิดนะเราระเบิดนะ
ผมชุบได้ผมชุบ
เออ
เออ
ได้ผมชุบได้
ชิบหายนี่แรนดอมไปแล้วดิ
ไม่ต้องเกิดไม่ต้องเกิดผมยังเห็นชื่ออยู่นะเดี๋ยวผมไปวิ่งไปชุบ
ไม่มัน personal ได้
ชิบหาย
ใครตายวะ
อีเหี้ยเอ้ยกลับมาเกิดบ้านว่ะ
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
กลับมาเกิดบ้านว่ะ
ฝากเก็บปืนพี่หน่อยตรงพี่หน้าเคลียร์แล้ว เอาเป็นเป้ากระสุนไป
ไหนตรงไหนมันไอ้เหี้ย
อยู่ตรง